ผมเริ่มต้นมาจากการเจ๊งจากธุรกิจทีวีแล้วกัน ทีวีเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้จริงๆเคนว่าใครดูอยู่จะมีกล่องลึกลับเรตติ้งเฮี้ยเลยกับบริษัทชื่อเป็นภาษาอังกฤษสี่พยางค์ตื้อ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 เนี่ยแหละมันจะคอยบอกว่ารายการมึงได้เรตติ้งเท่าไหร่คุยยันแม่มึงรู้ได้ยังไงวะในอุตสาหกรรมทีวีประเทศนี้ไม่มีใครเคยเห็นกล่องเฮี้ยนี้เลย
นี่ and City ที่มันรถ
นะฮะ ที่เป็นรถตู้กระจก
จำได้ที่ทำรถติดหน่อยๆ
เป็นรถตู้กระจกของที่เลิกเพราะนี่แหละเทปสิงโตนำโชควิ่งเลียบด่วนรามอินทราเนี่ย 2 ทุ่มคนกำลังกลับบ้านเลยมีมอเตอร์ไซค์แม่งขี่มาประกบเลย คุย สิงโตก็หากเธอก็รับเธอก็คุยตัวสถานกันหมด
สาเหตุที่เขาพูดคำนั้นออกมาเพราะ
รถติด ผมก็พอ รายการสดมันคือ1ครั้งถ้วนน่ะสตูดิโอมันคือเช่าเพื่อน1ครั้งถ้วนทุกอย่างคือ1ครั้งถ้วนเทปหนึ่งเรียกว่าใช้เงินกันไปเกือบล้านน่ะขายจนหมดจนป้ายไม่รู้จะแปะยังไงนู่นนี่นะได้กำไร
ครับ
9,500 บาท fuck you ผมจำบรรยากาศวันนั้นได้ผมอยู่คนเดียวในออฟฟิศเปิดไฟอยู่คนเดียวแล้วที่อย่างมืดหมด แล้วก็ ผมก็ร้องไห้ร้องไห้
อืม
ร้องไห้ รู้สึกพ่ายแพ้เราทำงานดีๆออกมามากมายแต่ ในแง่ของการค้าขายมันไม่ตอบโจทย์เลยว่ะตอนนี้พี่เหลือเงินก้อนสุดท้ายเมื่อคำนวณอายุงานของพวกมึงแล้วชดเชยตามกฎหมายแล้วพี่จะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 หมื่น เอาตังค์ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า
ทุกคนเลย
ทุกคน3 มกราคม 61 ประชุมแรกของบริษัทรวมกันเฉพาะกิจคือการสอนเจ้าของบริษัทคือผมว่า Facebook เล่นยังไง
แต่นี่คือบริษัทสื่อออนไลน์
ใช่ ออนไลน์ให้นิยามใหม่ของชุมชนว่าไม่ยึดติดกับที่ตั้งอีกต่อไปคอนเทนต์ของคุณเพจของคุณหรือ channel ของคุณคุณจะต้องสร้างชุมชนให้ได้คิดให้ออกว่าคอนเทนต์ออนไลน์ของคุณจะเชื่อมโยงผู้คนได้ยังไง นิ้วโป้งแม่งคือนิ้วทรงพลังมาก
โฆษณา
โฆษณาเนี่ยมึงทำมากี่แสนกี่ล้านไม่รู้ จบเลยนะนิ้วโป้งกระดิกหายไปเลยกระดิกไปสยองอะไรอยู่ในข้าวต้มเอากูเข้าดูนี่แปลว่าอะไรใน Facebook ถ้าลูดมา3วิซื้อใจคนไม่ได้นิ้วเขาจะทำอย่างนี้กับคุณ ไปเลย
ตัดทิ้ง
เฮ้ยหญิงไว้หญิงไว้หาคู่ง่ายจะรออะไรอีกไม่เอากูรักเดียวใจเดียวนี่ถ้าเกิดเปิดคอนเทนต์มาตะดึงตึงตึงซีเคร็ตซอสปะแรงปะแรงปะแรงเฮียเสียเวลาออก
เฮ้ยของผมก็มีนิดนึงนะ
นั่นแหละ สิ่งที่ผมรู้สึกน่าเศร้ามากคือบ้านไม่ใช่ที่ที่ดีสุดสำหรับเด็กในวันนี้นะเพราะกลายเป็นว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นตัวห้ามกูเลย พ่อแม่เนี่ยเป็นตัวขัดขวางความฝันกูเลยพ่อแม่เนี่ยเป็นตัวที่กูพูดยากที่สุดแต่มันก็ต้องการคุยกับคนวัยเนี่ยผมก็เลยทำหน้าที่นี้
ใน 24 ชั่วโมงหรือว่าใน 100% เนี่ยงานกี่เปอร์เซ็นต์นะ
อุทิศแม่งทุกเวลาให้งานไว้ก่อนผมไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้นหรอกนะแต่ผมแค่แยกไม่ออกแล้วบางคนมันมี hobby อะไรบางอย่างที่กูอยากจะทำหลังเลิกงานบางเรื่องที่กูชอบแม่งไม่ก่อให้เกิดรายได้มันเลยเรียกว่าเป็นงานอดิเรกบางงานเลี้ยงตัวบางงานเลี้ยงใจ เผอิญผมอาจจะโชคดีที่ว่างานของผมมันเลี้ยงทั้งตัวเลี้ยงทั้งใจเลย